ตายก่อนตาย ไอ้ตายก่อนตายเนี่ย ฟังยาก แต่ถ้าเข้าใจได้ก็จะวิเศษ ที่จริงมันไม่ได้มีบุคคลตัวตนเราเขาเราคิดว่าเรามีเราอยู่ แล้วพอร่างกายแตกดับเราก็ว่าเราตาย แต่ถ้าเห็นว่ามันไม่ได้มีเรามันก็ไม่มีอะไรตายมันก็เท่ากับตายอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีตายตลอดเวลานี่เรียกว่าตายก่อนตาย มีคำกลอนเขียนไว้สำหรับข้อนี้ว่าตายเมื่อตายย่อมกลายไปเป็นผี ตายไม่ดีได้เป็นที่ผีตายโหง ตายทำไมเพียงให้เขาใส่โลง ตายโอโถงนั่นคือตายเสียก่อนตาย ตายก่อนตาย มิใช่กลายไปเป็นผี แต่กลายเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายที่แท้คือความตายที่ไม่ตาย มีความหมายไม่มีใครได้เกิดแล คำพูดนี้ผันผวนชวนฉงน เหมือนเล่นลิ้นกะลาวนคนตอแหล แต่เป็นความจริงอันไม่ผันแปร ใครคิดแก้อาจได้ไม่ตายเอ่ย ตายก่อนตายเป็นปริญญาของสวนโมก ใครเรียนจบศึกษาจบได้ปริญญาตายก่อนตาย คือไม่มีตัวตลอดเวลา ถ้าตายเมื่อตายมันตายของคนมีตัวมีตัวกู้แล้วมันตาย ก็กลายไปเป็นผีดิ ตายไม่ดีก็ได้ตำแหน่งผีตายโหง แต่ว่าตายก่อน ตายเมื่อตายต้องกลายไปเป็นผี ตายไม่ดีได้ได้เป็นที่ผีตายโหง ที่ตายก่อนตายไม่ใช่กลายไปเป็นผียังอยู่ไม่รู้จักตายนี่แหละตายเสียก่อนตายหมดตัวกูเสียก่อนตายจิตเข้าถึงสิ่งที่ไม่รู้จักตาย เข้าถึงอมตะธรรมอสังขตธรรมแล้วก็มันไม่รู้จักตายต่อไป มันเป็นความตายที่ไม่ตาย คนที่ไม่รู้ความหมายฟังไม่ถูกหาว่าเป็นเรื่องพูดเล่นลิ้นตลบตะแลง ตายไม่ได้ แต่มันกลับเป็นความจริงที่ยิ่งว่ามันเป็นสิ่งที่แท้จริงว่าที่แท้มันไม่ได้มีอะไรเกิดไม่ได้มีอะไรตาย มันมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจยตา ธาตุทั้งหลายปรุงแต่งกันเป็นไปตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตา ไม่ต้องมีตัวตนไม่ต้องมีของตน นี่เราจะต้องดูให้รู้ความจริงที่มีอยู่ที่เนื้อที่ตัว ตาหูจมูกลิ้นกายใจผมขนและฟันหนังให้ดูให้ดีดูให้ทั่ว ว่ามันไม่ได้เป็นตัวตน มันเป็นธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติมันทำหน้าที่ของมันตามเหตุตาม หน้าที่ตาทำหน้าที่ตาหูทำหน้าที่หูจมูกทำหน้าที่จมูกลิ้นทำหน้าที่ลิ้นผมขนและฟันหนังอะไรก็ทำหน้าที่ไปตามนั้น แล้วมันก็หมดหมดปัจจัยมันก็หยุดทำหน้าที่ นี่เป็นเคล็ดที่ลึกถ้าเข้าถึงได้มันก็พ้นตายถ้าเข้าถึงได้มันก็ไม่ตาย คือไม่มีตัวกูอยู่ตั้งแต่เกิดจนดับ เกิดดับเกิดดับก็เป็นธรรมชาติเป็นธาตุตามธรรมชาติเราเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่เกิดดับเกิดดับ เราเห็นความไม่ตาย เพราะมันไม่มีตัวตนที่จะตาย มันมีแต่การไหลไปไหลไปเป็นกระแสแห่งการปรุงแต่งของธาตุตามธรรมชาติตามกฎของอิทัปปัจจยตา ถ้าเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นความตาย ก่อนตาย ใกล้ตายเสียแต่ก่อนตาย